ค่ะ สวัสดีค่ะ นางเอกน้ำเพชรอเนกราบค่ะ หรือว่านางเอกคณะศรรามน้ำเพชร เป็นพี่สาวของน้องศรรามค่ะ
คนเข้าใจผิดเยอะไหมว่าจริงๆแล้วศรรามน้ำเพชรคือคนเดียวกัน
ก็มีค่ะ บางคนแบบจะเข้าใจว่าชื่อศรรามนามสกุลน้ำเพชรค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วคือเป็นชื่อสองคนค่ะ
อ๋อ
พี่กับน้องค่ะศรรามน้ำเพชรค่ะ
เออ ณวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับที่คณะลิเกเราครับมันแบบ มีชื่อเสียงขนาดนี้โด่งดัง
คือศรรามน้ำเพชรตั้งคณะมา 20 ปีเต็มนะคะ ก็ก่อนหน้านี้ก็คือก็ เป็นที่รู้จักอยู่แล้วนะคะ ตั้งแต่เราเด็กๆเลยนะคะ ด้วยแบบตอนเด็กเนี่ยเรามีความสามารถ ท่านผู้ชมก็ชื่นชมว่าศรรามน้ำเพชรเป็นลิเกเด็กนะ
อืม
จนมาถึงวันนี้ 20 ปี แล้วก็ตอนนี้คือดำดงเป็นกระแส fever มากค่ะ ก็เหมือนกับว่าเป็นกระบอกเสียง
อืม
อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่แบบว่าชักชวนอย่างวัยรุ่นค่ะ ที่ไม่เคยดูลิเก ไม่รู้จักลิเกเลย ก็ตามดำดงมาดูลิเก ก็ทำให้รู้จักลิเกคณะศรรามน้ำเพชรมากขึ้นค่ะ มีคนรู้จักมากขึ้น อยากมาชมลิเกมากขึ้นค่ะ
เออเรารู้สึกยังไงบ้างคะกับกระแสที่มันแบบว่าตอนนี้เหมือนถาโถมเข้ามาแบบค่อนข้างดีเลย
ดีใจค่ะ แล้วก็ปลื้มใจแทนน้องๆด้วยนะคะ ที่แบบเป็นที่รู้จักของท่านผู้ชมแบบถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของวงการลิเกเลยที่แบบคนแน่นทุกงานเลย เพราะว่าจะมาดูดำดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะมันเหมือนเคยมีอยู่ช่วงหนึ่งที่คณะลิเกจะประสบปัญหาที่แบบคนไม่ค่อยมาดูด้วย
ค่ะก็จะมีเป็นบางช่วงค่ะ แต่ว่าคือศรรามน้ำเพชรเนี่ย ก็จะคงมาตรฐานการแสดงลิเกในทุกๆ ครั้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็แล้วแต่นะคะ ก็ทุกครั้งที่ไปแสดงเราก็จะไปแบบเต็มทีมแสดงเต็มที่เลยค่ะ
จริงๆปรากฏการณ์นี้มัน fever ตั้งแต่เมื่อไหร่สำหรับดำดงที่เราเริ่มรู้สึกได้
จริงๆตัวแสดงดำดงเนี่ยเรื่องนี้เราแสดงมาแบบ หลายปีแล้วเนอะแสดงตั้งแต่เด็ก ๆ แล้วนะเรื่องนี้ค่ะแต่ว่า
เห็นว่านุ่นก็แสดงมา5 ปีแล้ว
ใช่ค่ะแสดงมานานแล้ว แล้วก็ อาจจะเป็นเพราะว่าด้วย ในการแสดงลิเกของคณะเราค่ะ เราจะแบบชอบสอดแทรก อะไรใหม่ ๆ เข้าไปแบบตามเทรนที่เขาเป็นเทรนเราก็จะนำมาใส่เป็นมุกในการแสดงลิเกค่ะ เหมือนน้องเนี่ยนำเพลงมาร้องอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ก็ร้องเป็นสไตล์ตลกตลกสไตล์ดำดง ก็เลยแบบอาจจะทำให้แบบเป็นที่ชื่นชอบดูแล้วคลายเครียดไม่เครียดอะไรแบบนี้ก็เลยทำให้เป็นกระแส จนถึงทุกวันนี้ค่ะ ดูแล้วไม่เครียดอะไรแบบนี้
จริงๆด้วยความเราเป็นหัวหน้าพอน้องนุ่นมีชื่อเสียงขึ้นมาคนหนึ่งจริงๆมันเกิดความอิจฉาหรือเกิดอะไรกันขึ้นอย่างนี้
ค่ะ อันนี้คือสิ่งที่กลัวคนคิดมาก
อืม
เราอะดีใจแทนน้องด้วยซ้ำค่ะ แล้วก็ดีด้วย เพราะว่าน้องอะทำให้คนอะตามมาดูน้อง แล้วก็ทำให้คนได้รู้จักคณะเราเพิ่มขึ้นไปอีก จากที่ตอนแรกมีคนรู้จักอยู่แล้วในระดับนี้ ตอนนี้ก็คือคนรู้จักลิเกศรรามน้ำเพชรเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ ก็ดีใจกับน้องถือว่าเป็นโอกาสของน้องนะคะ ก็ดีใจกับน้องด้วยค่ะ
จริงๆแล้วมันก็อย่างมันทำให้คนคนอื่นๆเริ่มมีชื่อเสียงไปด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ เหมือนกับว่าคือในคณะศรรามน้ำเพชรนะคะทุกคนน่ะศิลปินทุกคนเราทำงานกันเป็นทีม
อย่าง
แล้วก็ทุกคนก็จะเป็นที่รู้จักของแฟนๆแฟนๆอย่างน้องนุ่นเนี่ยน้องเบล ก็คือมีคนรู้จักอยู่แล้วว่าเนี่ยเป็นน้องนุ่นน้องเบลนะ แสดงแต่พอมีกระแสดำดง คุณศรรามเพื่อนดำดง ก็ทำให้น้องได้แบบมีชื่อเสียงเพิ่มขึ้นไปอีกค่ะ ก็มีคนรู้จักน้องเพิ่มขึ้นอีก
เออ
ใช่ค่ะ
เมื่อสักครู่ได้ถามน้องดำดงเนาะว่าเราอยู่กันแบบครอบครัวไม่ได้มีการเซ็นสัญญาเราแอบกลัวมั่งไหมว่าแบบ
ค่ะ
ถ้าเกิดวันหนึ่งน้องดังแล้วน้องอาจจะไม่มาเล่นลิเกให้เรารวมไปถึงคนอื่นๆด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อันนี้คือเราอยู่กันแบบเนี้ยมาตั้งแต่เด็ก ๆ แล้วค่ะ เราไม่เคยปิดกั้นใครเลย
อา อา
ใครที่อยู่กับเรามาแล้ววันหนึ่งเนี่ยเขาอยากจะออกไปเติบโต
อา
ของเขาเราไม่เคยห้ามเลยค่ะ
อืม
เราไม่เคยห้ามเลยเรายินดีทุก ทุกการกระทำของน้องทุกๆคนค่ะ เรายินดีกับทุกคนใช่ค่ะ เราไม่เคยปิดกั้นเลยใช่
คือแสดงว่าการที่แบบจะมา เหมือนแบบถ้าเรียกหมอลำก็คือลงจากอีกวงไปขึ้นอีกวงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
คือ เรา
เราไม่ได้ปิดกั้นอยู่แล้วค่ะ
ไม่
ก็คือแล้วแต่น้องเนอะแล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แค่แบบว่าเออแบบไม่ลืมเราก็พอแล้ว <chuckles>
เออ
แค่แบบว่าเออแบบว่าวันหนึ่งสมมติน้องไปได้ดีแบบปังมากกว่านี้เราก็ดีใจกับน้องด้วยแต่แค่แบบเออไม่ลืมศรรามน้ำเพชรก็พอแล้วอะไรเงี้ย
เออ
อืมแล้วอย่างเรานะในณตอนนี้เป็นผู้บริหาร
ใช่ ค่ะ
เห็นว่าตอนนี้กำลังมีข่าวด
ใช่ค่ะมีนางเอกน้อยอีกคนนึง
ี อ่าต
อา
<laughs> ใช่
อนนี้รู้เพศแล้วด้วยใช่ไหมครับ
รู้เพศแล้วค่ะเป็นผู้หญิงค่ะใช่
อากี่เดือนแล้วคะยังไงคะ
แล้ว
5 เดือนครึ่งแล้วค่ะตอนนี้5 เดือนครึ่งแล้ว
เราคิดว่าเราจะแสดง ถึงประมาณ
ก็ แสดงไปเรื่อยๆก่อนค่ะจนกว่าจะไม่ไหวเพราะว่า
จริงเหรอ
พระเอกสองคนแรกก็แสดงแบบยัน7-8 เดือน <chuckles> แบบนี้เลย
อาๆๆ
เราก็แบบว่าตัดชุดแบบพรางท้องเอาอะไรแบบ
อ
แล้ว
นี้
า
จริงๆคือแบบเวลาที่เราอย่างนี้คนรู้บ้างไหมหน้าเวที
รู้ค่ะแฟนคลับรู้หมดค่ะเราไม่ได้ปิดบังอยู่แล้วค่ะเขาก็รู้ก็ให้อภัยแต่แค่อุปสรรคเราคือเราจะทำงานหนักเหมือนเดิมไม่ได้ก็อาจจะแบบออกน้อยหน่อยอะไรแบบเนี้ยค่ะแต่ก็ยังไหวอยู่อยากทำงานห่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ แล้วอย่างน้อยแบบเรามีน้องในช่วงที่แบบวงแบบเปรี้ยงเปรี้ยงมากๆ
กำลังดัง
ค่ะ
ด้วยพอดีแบบเออหวั่นไหมว่าแบบเออมันจะแบบไม่ได้ไปช่วยน้องได้เต็มที่อะไรเงี้ย
เนี่ยค่ะก็ห่วงทางคณะห่วงน้องอะไรแบบเนี้ยค่ะเพราะว่าบางทีแบงค์เขาจะมีงานเยอะกว่าเราอะไรแบบเนี้ยก็เราก็จะคอยมาดูแลอะไรแบบเนี้ยค่ะถ้าวันไหนแสดงไม่ไหวจริงๆก็ขอให้ได้มา <chuckles>
อืม อ่าเอามา
ถ้าวันไหนไม่ไหวต้องพักอยู่บ้านก็จะโทรเช็คตลอด
อืม
ค่ะ
เห็นเขาบอกว่าต้องหาพี่น้ำเพชรในฐานะที่เป็น หัวหน้าของศรรามเขาบอกว่าศาสตร์ลิเกมันไม่เหมือนศาสตร์อื่นจริงไหมตรงที่
ค่ะ
อืม
คือมีการจุดธูปก็คือธูปต้องห้ามดับจนกว่าจะเลิกเล่น
ค่ะก็อันนี้ตามโบราณที่เขาบอกกันมานะคะก็คือเราอ่ะก็จะก่อนแสดงลิเกเราจะโหมโรงบูชาพ่อแก่นะคะแล้วก็ตามโบราณที่เขาบอกมาเลยก็คือจะต้องธูปที่ปักหน้าพ่อแก่คือพอใกล้จะหมดก็ต้องจุดตลอดแบบเนี้ยค่ะ
มันเป็นเพราะอะไรคะขออนุญาตถามนิดนึง
ก็คือต้อง
อันนี้น้ำเพชรอ่ะไม่ทราบแน่นอนถึงเบื้องลึกนะคะ แต่ว่าคือหลักๆเนี่ยเขาบอกกันมาแบบนี้ก็เหมือนกับว่าเราเป็นการบูชาครูตลอดอะไรแบบนี้ค่ะ ใช่
มันเป็นสิ่งที่แบบต่อกันมา
ค่ะ ใช่ต่อกันมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายเลยค่ะ โบราณอะไรแบบนี้ค่ะ
จริงๆด้วยความแบบคนที่ไม่ได้แบบเล่นลิเกเองจริงๆเขาจะรู้ข้อนี้ไหมครับว่าแบบ ว่าเบื้องหลังของลิเกจะมีแบบนี้นะเออศาสตร์ของลิเก
บางคนก็อาจจะไม่รู้อะไรแบบนี้ค่ะ
อืม
เหมือนกับว่าแบบโหมโรงเงี้ย ทุกครั้งก็คือต้องโหมโรงต้องออกแขกก่อนอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม อืม
ใช่เป็นเหมือนบูชาครูค่ะ
อย่าง อย่างเมื่อช่วงที่ผ่านมามันก็เป็นไวรัลหนักมากคือการเอาลิเกไปเทียบกับหมอลำเพราะว่าไปขึ้นงานเดียวกันก็คือกลายเป็นว่าลิเกไม่เหมือนไม่มีคนดูคนดูน้อยหมอลำคนดูเยอะกว่า
อ๋อ จริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นศาสตร์ไหนอ่ะมีความสนุก
อืม
ในตัวเองกันหมดค่ะอย่าง ลิเกของเราลิเกเราก็แสดงเป็นเนื้อเรื่องนะคะ มีเป็นเรื่องเป็นราว ในบทแสดงลิเกเนี่ยเราก็จะมีสอดแทรกเพลงเข้าไปบ้างตามเนื้อเรื่องใช่ไหมคะลิเกจะมีการร้องการรำมีทั้งร้องไห้หัวเราะแล้วแต่บทการแสดงค่ะ ส่วนหมอลำเขาก็จะมีความสนุกในแบบของเขาค่ะ อย่าเอาไปเปรียบเทียบกันเลยทุกคนคือเป็นศิลปินเหมือนกันค่ะ ทุกคนก็ต้องทำหน้าที่ทำมาหากินในศาสตร์ของตัวเองอยู่แล้วค่ะ
ในการที่มันทำมาจนถึงทุกวันเนี่ยครับมันมีการปรับเพื่อตามยุคตามสมัยเยอะขึ้นไหม
ใช่ค่ะปรับนะอย่าง ขอยกตัวอย่างเป็นศรรามน้ำเพชรใช่ไหมคะอย่างฉากเวทีไฟแสงสีเราก็ต้องมีการพัฒนา ตอนนี้เราก็เพิ่มระบบไฟมากขึ้น เพื่อให้ดูสวยงาม ฉากของศรรามเพชรก็จะมีการเล่นฉากเปลี่ยนฉากให้แบบเข้ากับเนื้อเรื่องอะไรแบบนี้แต่จริงๆแล้วฉากเนี่ยเราไม่เปลี่ยนก็ได้ไม่เป็นไรแต่ด้วยแบบเป็นการทำงานของเราเนอะเราก็อยากให้แบบดูเหมือนว่ามาดูเราในโรงละครแบบนี้ค่ะ ชุดอีกค่ะ เราก็แบบมีการตัดชุดที่แบบเอาดีไซน์ของสมัยใหม่เข้ามาสอดแทรก มีเพชรมีเพราะสมัยก่อนเพชรก็จะไม่เยอะแบบนี้ค่ะ ใช่
คือทุกอย่างเปลี่ยนได้แต่แบบมันมีอย่างหนึ่งนั่นก็คือ ฉากที่เป็นผ้าใบ่คือถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเราเปลี่ยนเป็นจอเลสล่ะพี่น้ำเพชรคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหรือคนอาจจะไม่อิน
ใช ใช่ จริงๆ จริงๆเป็นจอก็ได้เหมือนกันนะคะ อย่างแบบท่านเพชรจัดงานไหว้ครูจะใช้เป็นจอ แต่ถ้าถามความส่วนตัวเลยเนี่ยน้ำเพชรคิดว่าฉากแบบนี้มันสวย สวย ดูข้างหน้ามันดูชัด มันดูสวยกว่าจอเนอะแบบว่า มันทำให้ลิเกดูแบบสวยขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแล้วแต่แล้วด้วยงานเราอะมีทุกคืน การขนย้ายลำบากมากใช่แบบเนี้ยจะเก็บง่ายกว่า การดูแลจะง่ายกว่าค่ะ ใช่
ก็คืออย่างอื่นเราปรับแน่นอนให้ตามยุคตามสมัย
ใช่เราปรับแน่นอนใช่ค่ะ
แต่ในเรื่องของฉากคือเราจะยึดถือแบบ
ใช่เราก็ยึดแบบนี้นะของเรานะคะ แต่ว่าถ้าอย่างไหว้ครูเนี่ยน้ำเพชรจะขึ้นเป็นจอ เพราะว่าบางทีในเรื่องเนี่ยมันสามารถใส่เอฟเฟกต์ไปในจอได้
อ๋อ อ่า
มันก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์ค่ะ ใช่
อ่ะสุดท้ายอยากให้พี่น้ำเพชร ฝากลิเกเพราะแบบเหมือนตอนนี้ก็คือแบบมันก็ยังมี บางคณะที่เหมือนแบบ ก็ยังแบบไม่ได้ตามเรามาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าค่ะ หมายถึง
อยากจะให้กะอยากจะให้กำลังใจหรือ
อ๋ออ๋อค่ะก็ ลิเกในประเทศไทยเนี่ยมีหลายคณะมากเลยนะคะก็ขอบพระคุณมากๆนะคะที่แฟนคลับท่านผู้ชมเนี่ยชื่นชอบในศรรามน้ำเพชรนะคะขอบคุณเจ้าภาพทุกสถานที่เลยท่านผู้ชมทุกที่ที่มาชมนะคะหากวันไหนเนี่ยอยากจะชมลิเกแล้วศรรามน้ำเพชรเนี่ยติดการแสดงแล้วก็สามารถ
ไป support
ติดตามใช่ไป support พี่ๆคณะอื่นนะคะลิเกทุกคณะทุกคณะเต็มที่กับการแสดงทุกคณะค่ะ ใช่ค่ะก็ยินดีจะรับใช้ท่านผู้ชมท่านเจ้าภาพทุกท่านนะคะก็แบ่งกันชมแบ่งกันให้กำลังใจกันนะคะค่ะ
โอเคครับ
ค่ะขอบ